Dawnwalker เป็น Oath ของผู้ที่สาบานกับคาริสเอลฟีนว่าจะปกป้องโลกจากความมืดมิดด้วยพลังแห่งแสง พลังแห่งแสงเป็นหนึ่งในท่อนของบทเพลงที่มีความสามารถในการสร้างและผลิตแสง โดยจะมีคนเพียงแค่หยิบมือที่สามารถใช้มันได้ Dawnwalker จะมอบช่องสำหรับแมนท่าประเภท combat 2ช่อง พร้อมกับ halo และสัญลักษณ์ Moon Eye บนหัว Oath Magic ของ Dawnwalker สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการไปยัง The Eternal Gale แล้วเก็บ Chrysal Medallion มาให้กับคาริส บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Dawnwalker คือ ดูเหมือนเจ้าจะขาดความมุ่งมั่น ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแสงนำทางให้กับคนอื่นได้ บางคนก็ถูกลิขิตให้หวนคืนสู่ความมืด คาริส เอลฟีน ซึ่งเราสามารถกลับไปใช้ Dawnwalker ได้ ด้วยการนำ Chrysal Medallion 60 อันไปให้กับคาริส Saintsworn เป็น Oath ของผู้ที่สาบานว่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของเหล่าวีรบุรุษแห่งธาตุ Saintsworn เป็น Oath ที่มาพร้อมกับดาบ Hero Blade ซึ่งดาบ Hero Blade เป็นดาบที่สร้างขึ้นมาจากการหลอมรวมวิญญาณของวีรบุรุษแห่งธาตุเข้ากับอาวุธของวีรบุรุษคนนั้นๆทำให้เกิดเป็นดาบ Hero Blade ขึ้นมา Saintsworn จะมอบช่องสำหรับแมนท่าประเภท combat 2ช่อง support 2ช่อง และ Wild Card 1ช่อง กับดาบประจำ Oath 1เล่ม และดาบธาตุไฟ น้ำแข็ง ลม สายฟ้า และความมืดอย่างละ1เล่ม Oath Magic ของ Saintsworn สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการฆ่า The Doom of Carentil และ Interluminary Parasaur ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นบอสใน World Event Saintsworn จะไม่มีบทพูดหลังเรายกเลิกสัตย์สาบาน และเราจะไม่สามารถกลับไปใช้ Saintsworn ได้ Saltchemist เป็น Oath ของผู้ที่สาบานจะอุทิศร่างกายและจิตใจให้กับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ศาสตร์การแปรธาตุและสารเสพติด ผู้สาบานสามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นหม้อต้มยาเคลื่อนที่ เป็นผลมาจากการดื่ม Root Panacea นอกจากนั้นผู้สาบานจะได้รับ Virtuous Salt สารเร่งปฏิกิริยาสูตรโบราณ ที่ถูกสร้างมาเพื่อการแปรธาตุโดยเฉพาะ Saltchemist จะมอบช่องสำหรับแมนท่าประเภท Wild Card และ support อย่างละ1ช่อง และได้รับหลอดยา 3 หลอดมาติดที่แขนซ้าย Oath Magic ของ Saltchemist ทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการนำ Vibrant Gem Pluripotent Alloy และ Stardust มา craft รวมกัน บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Saltchemist คือร่างกายของคุณเริ่มเฉื่อยชา ฤทธิ์ของยา Panacea ได้หมดลงแล้ว และเราสามารถกลับไปใช้ Saltchemist ได้ ด้วยการนำวัตถุดิบไปให้อโดฟาริสปรุงยา Root Panacea ให้เราดื่มอีกครั้งหนึ่ง Soulbreaker เป็น Oath ของผู้ที่สาบานบางอย่างกับหยุนชู ซึ่งเราไม่รู้ว่าคำสาบานคืออะไร แต่ผลจากการสาบานทำให้วิญญาณของผู้สาบานแตกเป็น3ส่วน และเชื่อมกลับเข้าด้วยกันใหม่ ประวัติศาสตร์ของ Oath นี้เริ่มต้นจากราชาแห่งเอเทรีย ตำนานได้กล่าวว่าพระองค์ทำสัญญากับ Mer of Light ผู้ให้กำเนิด Murmur เพื่อความสามารถในการถือครอง Murmur 3 อันในเวลาเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่ตำนานกล่าวไว้ แต่ความจริงแล้ว พระองค์อาจจะทำสัญญากับหยุนชูทำให้วิญญาณของพระองค์แตกเป็น 3 ส่วน Soulbreaker จะมอบช่องสำหรับ Mantra ประเภท combat 2ช่อง Wild Card 1ช่อง และความสามารถในการใช้ Murmur ได้พร้อมกัน 3 อัน พร้อมกับวงเวทสีม่วงที่ไล่ตั้งแต่หน้าอกอ้อมไหล่ไปจนถึงหลัง Oath Magic ของ Soulbreaker สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการต่อรองกับ Deep Shrine อันไหนก็ได้ อย่างน้อย 5 ครั้ง บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Soulbreaker คือเจ้าจะลืมคำสัญญาระหว่างเรา และหนทางแห่งใหม่จะเปิดรับเจ้า ซึ่งเราสามารถกลับไปใช้ Soulbreaker ได้ ด้วยการใช้วิธีเดิมเหมือนตอนที่เรารับ Oath ครั้งแรก Silentheart เป็น Oath ของผู้ที่สาบานว่าจะตามล้างแค้นผู้ใช้บทเพลงเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง โดยจะเล็งครูสอน Attunement เป็นหลัก ผู้สาบานจะต้องสาบานกับ Death Star กลุ่มก้อนวิญญาณตายโหงที่เต็มไปด้วยความแค้นต่อผู้ใช้บทเพลง วิญญาณและหัวใจของผู้สาบานจะถูก Death Star เข้าแทรกแซงทำให้ผู้สาบานไม่สามารถใช้ Mantra ได้แลกมากับพละกำลังกายที่มากขึ้น ซึ่งการเพิ่มของพละกำลังกายเป็นผลมาจากการใช้บทเพลงเช่นกัน เพราะการที่ผู้ใช้ Silentheart ไม่สามารถใช้ Mantra ได้ เกิดจากการที่วิญญาณของผู้สาบานจะปฏิเสธเนื้อเพลงหรือ Mantra ไม่ใช่การปฏิเสธบทเพลงทั้งหมด Silentheart จะมอบค่า Posture 2 หน่วยกับ HP 10 หน่วย สีของนัยน์ตาจะซีดลง และได้รับรอยสักที่โคตรเท่สักอยู่ที่บริเวณแขนและไหล่ Oath Magic ของ Silentheart สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการไล่ฆ่าครูสอน Attunement ทั่วทั้งลูเมน บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Silentheart คือไม่มีประโยชน์หรอก วิญญาณและหัวใจของเจ้าเป็นของข้าแล้ว Death Star และเราจะไม่สามารถกลับไปใช้ Silentheart ได้ Linkstrider เป็น Oath ของผู้ที่สาบานว่าจะซ่อมแซมโลกที่เปราะบางนี้ด้วยพลังของ Oath Linkstrider มีความสามารถในการดูดพลังชีวิตและรักษาชีวิตของคนอื่น ซึ่งเป็นพลังที่ได้มาจากการทำพิธีกรรมที่ The Entropy Catalyst เครื่องจักรโบราณที่สามารถสร้างก้อนพลังงานสีขาว ที่ถ้าหากเราไปแตะตัวตนของเราจะเข้าไปอยู่ในระหว่างมิติความเป็นจริงปัจจุบัน และมิติที่อยู่สูงกว่า Linkstrider จะมอบช่องสำหรับ Mantra ประเภท support 2ช่อง Wild Card 1ช่อง ตาของผู้สาบานจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า และได้รับสร้อยคอรูปร่างแปลกประหลาดสีฟ้ามาใส่ Oath Magic ของ Linkstrider สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยการฆ่าคนที่มี Oath 4 คน บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Linkstrider คือเปรียบดังรูปภาพที่เชื่อมเข้าด้วยกันอีกครั้ง ความรู้สึกที่เหมือนได้อยู่บ้าน มุมมองในมิติที่สูงกว่า ได้จางหายไป ซึ่งเราสามารถกลับไปใช้ Linkstrider ได้ ด้วยการฆ่าคนที่มี Oath 4 คนที่ The Entropy Catalyst Starkindred เป็น Oath ของผู้ที่สาบานจะรับรู้และเรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง ปล่อยให้หัวใจเต้นไปตามโลก ในขณะที่หมู่ดาวกำลังเฝ้ามองอยู่ Starkindred เป็นผลมาจากการดื่มเลือดของ Celestial สิ่งมีชีวิตทรงภูมิที่มาเยือนโลกในช่วง The Cataclysm ทำให้ผู้สาบานที่ดื่มเลือดของ The Celestial เกิดการตื่นรู้ทางปัญญา และได้รับพลังและความรู้บางส่วนของ Celestial มาใช้ แลกมากับอาการเจ็บปวดทั่วร่างกาย Starkindred จะอยู่กันเป็นลัทธิที่มีพฤติกรรมที่โหดร้ายป่าเถื่อน ผู้สาบานจะฆ่าและกินกันเองภายในลัทธิเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง Starkindred จะมอบช่องสลับแมนท่าประเภท combat 2 ช่อง HP 8 หน่วย แมนท่า Fireblade จะได้รับการอัปเกรด และวงแหวนมีหนามสีขาวรอบคอ พร้อมกับความสามารถในการงอกปีก Oath Magic ของ Starkindred สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการฆ่าสาวกของลัทธิตาม Eastern Luminance บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Starkindred คือ หมู่ดาวไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะอ้างสิทธิ์ได้ เจ้าเป็นเพียงแค่คนนอกรีตที่ถูกเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ปฏิเสธ ซามูเอล ซึ่งเราจะไม่สามารถกลับไปใช้ Starkindred ได้ เพราะโดนซามูเอลตัวละครใน questline ของ Starkindred เกลียดขี้หน้า Contracter เป็น Oath ของผู้ที่สาบานว่าจะอยู่ใต้ประสงค์ของซีเออร์ศาสดาคนที่ 4 แห่งมินิไทซาช่วยพระองค์ในแผนการก่อ The Great Drowning เพื่อจมอาณาจักรเอเทียลงสู่ก้นสมุทรและสร้าง The Second Drowning ขึ้นมา Contracter เป็น Oath ของผู้ที่สาบานกับศาสดาองค์ใดก็ได้ของมินิสไทรแต่การสาบานกับศาสดาแต่ละองค์จะมอบพลังที่แตกต่างกันให้กับผู้สาบาน ส่วนผู้ที่สาบานกับซีเออร์จะได้รับพลังในการควบคุมเส้นด้าย ซึ่งซีเออร์เป็นศาสดาองค์เดียวที่ผู้เล่นสามารถทำสาบานด้วยได้ Contracter ในรูปแบบของซีเออร์จะมอบช่องสำหรับแมนท่าประเภท combat 2 ช่อง อีเทอร์ 10 หน่วย และนัยน์ตาที่เปลี่ยนเป็นสีดำแดง พร้อมกับเส้นด้ายสีดำแดงที่ติดอยู่บริเวณไหล่ Oath Magic ของ Contracter ในรูปแบบของซีเออร์สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ด้วยการฆ่าคนที่มี Oath ใน The Depths บทพูดหลังจากเรายกเลิกสัตย์สาบานของ Contracter คือ อย่าให้ข้าได้เห็นหน้าเจ้าอีก ข้าหมดความเชื่อใจในตัวเจ้าไปแล้วซีเออร์ซึ่งเราจะไม่สามารถกลับไปใช้ Contracter ได้ เพราะซีเออร์จะฆ่าเราทันทีที่เห็นหน้า Warmaster เป็น Oath ของผู้ที่สาบานกับ Circle of Honor ว่าจะปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ ซึ่ง Warmaster เป็นหนึ่งในสอง Oath ที่ผู้เล่นไม่สามารถหามาใช้ได้ และเป็น Oath ที่มีข้อมูลน้อยที่สุด ผู้สาบานกับ Warmaster ที่มีกล่าวถึงภายในเกม จะมีแค่คนเดียว คือเจริโชหนึ่งในผู้คุมของ The Central Authority ว่ากันว่าผู้สาบานจะมีดาบบิน ซึ่งดาบจะมีลักษณะคล้ายกับดาบของ Stone Knight และ Warmaster กับ Contracter เป็นศัตรูต่อกัน เพราะอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน Contracter ต้องการจะสร้าง The Second Dawning ส่วน Warmaster ต้องการจะยับยั้ง The Second Dawning Deepwoken เป็นหนึ่งในสอง Oath ที่ผู้เล่นไม่สามารถหามาใช้ได้ และไม่ทราบว่าผู้สาบานต้องสาบานว่าอะไร แต่ Deepwoken คือกลุ่มคนที่กินชิ้นส่วนของ Drowned God ทำให้ผู้ที่กินได้รับความเป็นอมตะ แลกมากับลักษณะภายนอกที่เปลี่ยนไป ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น Deepwoken ภายในเกม จะมีแค่ 2 คน คือ อมอรัส พริสตี้และศาสดาองค์แรกแห่งมินิสทราย อมอรัส พริสตี้กินชิ้นส่วนของ Drowned God ที่ชื่อว่าโคดิฟีน Drowned God แห่งไฟทำให้อมอรัสได้รับพลังไฟที่แข็งแกร่งมาใช้นำมาสู่การค้นพบศาสตร์ Flame Charm ส่วนศาสดาองค์แรกแห่งมินิสทรายมีข้อมูลที่น้อยมาก สิ่งเดียวที่เรารู้เกี่ยวกับศาสดาองค์นี้ คือ พระองค์สามารถเอาชนะอมอรัส พริสตี้ได้ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลจาก Oath ภายใน Deepwoken แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปภายในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่ชอบก็กด Dislike แต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็แจ้งมาได้ภายในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ